เขาไม่ได้บอกว่าประชาชนไม่มีสิทธิ์เลือกสสรนะคะเขาใช้คำว่าไม่มีอำนาจหรือไม่มีสิทธิ์จำไม่ได้ไม่แน่ใจประมาณนั้นเนาะแต่ว่าก็คือโดยหลักก็คือว่า คือฟังแบบโง่ๆแบบเราเนี่ยเราก็ฟังเราก็แปลว่าเฮ้ยแปลว่าไอ้ที่เราพูดมาเป็นจะ2 ปีเนี่ยไอ้เสื้อเนี่ยใส่จนจะ2 ปีใช้คุ้มใช้อย่างมากที่สุดในการบอกว่าเขียนใหม่ทั้งฉบับเลือกตั้ง 100% เนี่ย มันไม่ได้ไปเข้าในหูในหัวในใจของท่านเลยใช่ไหมที่จะเข้าใจว่าทำไมประชาชนประเทศนี้ซึ่งรู้สึกว่าเราอยู่ในระบอบการปกครองประชาธิปไตยมาตรา 3 ของรัฐธรรมนูญก็พูดชัดเจนว่า อำนาจอธิปไตยเป็นของปวงชนชาวไทยอำนาจอธิปไตยคืออำนาจในการปกครองนะคะอำนาจในการปกครองรัฐนั้นๆและอำนาจอธิปไตยเป็นของปวงชนชาวไทยอำนาจในการปกครองตนเองเป็นของเรา แต่ว่าแม้แต่จะเขียนกติกาที่บอกว่าเราจะอยู่กันอย่างไรเราอยากเห็นบ้านเมืองนี้มันถูก ออกแบบมีอำนาจการเข้าสู่อำนาจการใช้อำนาจในการมาบริหารอนาคตของเราเนี่ยก็ยังทำไม่ได้ เป็นทำไม่ได้แบบที่อะไรนะเราไม่ถามแต่ท่านแถมมาอยู่ๆท่านก็ทำตัวเป็นจิงโจ้ซะอย่างนั้นนะคะโดดดึงๆไปมาถามไม่ถามมาตอบก็ไม่เข้าใจแต่ว่า คือการไม่เข้าใจอันนี้ของเราเนี่ย ทุกคนก็ประมาณว่ามึนงั้นแปลว่าเราเลือกตั้งสสรไม่ได้ใช่ไหม คือจะบอกว่าไม่ใช่เนี่ยคือเรารู้สึกว่าถ้าอำนาจนี้มันเป็นของประชาชนเนี่ยมันก็ต้องตอบว่าไม่ใช่ดิแล้วก็จริงๆถ้ากลับไปในคำวินิจฉัยฉบับก่อนหน้านี้ที่ศาลรัฐธรรมนูญเคยพูดไว้เองนะคะตอนวินิจฉัย ฉบับที่เท่าไหร่ไม่รู้ทับ64นะตอนปี64ฉบับที่ไหนนะ
4/64
ฉบับที่ 4/64 นะคะที่ท่านไม่จำตัวเลขแต่ 4/64 เนี่ยท่านก็พูดประโยคฟังน่าชื่นใจฟังดูว่ามีใจฝักใฝ่ประชาธิปไตยมีใจรักประชาชนบอกว่าอำนาจสถาปนารัฐธรรมนูญเป็นของประชาชน แล้ว so what so what ไอสิ่งที่แถมรอบนี้มันคืออะไรคะฟังแล้วพวกเราไม่เข้าใจค่ะ